สวัสดีค่ะ พบกับโลตัสอีกแล้วนะคะ สาวๆ หลายๆคนคงเคยสงสัยใช่ไหมคะว่าการแต่งหน้าตามธาตุเนี่ยจะเสริมบุคลิกเรายังไง จะเสริมความมั่นใจเรายังไงนะคะ เดี๋ยวนี้ตัสขอเริ่มด้วยธาตุดินเลยค่ะ primer ตัสใช้ตัวเดิมนะคะ Benefit ค่ะ เขาบอกสาวๆธาตุดินมีนิสัยที่มั่นคง จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ มีนิสัยที่แบบเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ค่อยจะเชื่อฟังใคร แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยย่อท้อต่อความยากลำบาก ตัวต่อไปจะใช้ Revlon Color Stay ค่ะ สี Golden Beige สีที่เข้ากับผิวตัดมากที่สุด วันนี้จะลงบางๆพอนะคะ เราเป็นสาวธาตุดินต้องเน้นความเป็นธรรมะธรรมชาติ ต้องเป็นแบบว่า earth tone glow glow ไป สาวๆธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งใช่ไหมคะ แล้วก็ชอบพิสูจน์ตนเอง ชอบทำอะไรแบบคนเดียวอะค่ะ ให้คนอื่นเห็นว่าเออเราเก่งนะ สาวๆธาตุดินเนี่ยจะรักความยุติธรรมเหมือนแบบว่าใครได้อะไรก็ต้องได้เท่ากันนะคะ ต่อไปคอนซีลเลอร์เบนไนนะคะ เหมือนเดิมเลยต้องกลบตามริ้วรอยต่างๆบนใบหน้า ต่อไปลงแป้งฝุ่น Laura Mercier นะคะ ใช้พับหนานุ่มเหมือนเดิม หน้าใหญ่ก็ต้องใช้พับใหญ่นะคะ เอาแล้วก็ลืมบอกสาวๆธาตุดินเนี่ยมักจะเป็นพวกวัตถุนิยมนะคะ พวกวัตถุนิยมก็คือแบบบ้าของแบรนด์เนมแบบอะไรดังๆอะไรมาใหม่ limited ก็ต้องมีหมด ตัวต่อไปอายแชโดว์ครีมของ Maybelline นะคะ สีเป็นแบบ beige beige ทองทอง เพราะว่าสาวๆธาตุดินเนี่ยต้องใช้สีตาแบบ earth tone นะคะ ถึงจะดึงดูด ตาจะแต่งตาแบบทองทองธรรมชาติธรรมชาติค่ะ เป็น earth tone แบบทองทองน้ำตาลน้ำตาลฟุ้งๆว่าไป สีตาตัวต่อไปเป็นของ Naked ทู นะคะ แต่จะมาจกสี shimmer นี้ก่อนเลยนะคะลงที่เปลือกตาเลยค่ะ shimmer เงินเงิน เงินเงินเนื้อเนื้อครีมครีมลงไปก่อน ต่อไปใช้สีทองนะคะ เพราะว่าสาวๆธาตุดินเนี่ยเหมาะกับสีทองสีอะไรที่เป็นโทนธรรมชาติ จะได้ดึงดูดความมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ให้น่าค้นหาน่ามอง ต่อไปใช้สีนี้นะคะ น้ำตาล ดินดินเหมาะกับสาวธาตุดินค่ะ อันนี้ก็คือเจาะบล็อกไปเลยครึ่งวงกลมเหมือนเดิม ไม่ต้องถึงหัวตาค่ะ แค่กึ่งกลางตาถึงหางตา เขียนตาล่างนะคะ ด้วยสีเดียวกันสีน้ำตาลเมื่อกี้ค่ะ ตัวต่อไปจะใช้สีเนื้อเนื้ออย่างนี้นะคะ ลงที่หัวตาเลยค่ะ ตาจะได้ดูเด่นหน่อย เพราะว่าข้างบนมีทองทองแล้วข้างล่างก็จะไล่สีแบบครีมครีมขึ้นไป ตัวต่อไปมากรีดอายไลเนอร์กันเลยค่ะ Mistine Maxi Black ส่วนขอบตาล่างนะคะ วันนี้เอาฟุ้งๆหน่อย จะไม่ใช้เป็นอายไลเนอร์ ใช้เป็นอายแชโดว์สีดำของ Naked ค่ะ ลงหางตาให้เชื่อมเส้นที่วิงออกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้มันดูเชิดๆไป ตรงกลางแล้วก็ถูๆอย่างนี้ให้มันเหมือนสมาน ให้มันเหมือนแบบกลืนๆกันนิดนึง ต่อไปดัดขนตาเลยค่ะ ดัดเข้าไปเลยค่ะ ตัวต่อไปมาสคาร่าของมิสทีน ตัวนี้ใช้มาตั้งแต่หัวโปกอะค่ะ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ ต่อไปใช้ขนตาปลอมของบอกต่อนะคะ เบอร์ เจ สองศูนย์สอง ค่ะ ต่อไปนะคะ เขียนคิ้วสาม step ค่ะ เหมือนเดิมเลย ดินสอ สีฝุ่น แล้วก็มาสคาร่าคิ้วนะคะ เรามาเริ่มเขียนด้วยดินสอก่อนเลย ร่างโครง เขาบอกว่าสาวธาตุดินเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจในตัวเองสูง เพราะฉะนั้นคิ้วเราโก่งๆเชิดๆไปเลย มั่นใจไปเลย แล้วก็เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งนะคะ แบบมีอะไรโมโหใครโกรธใครก็ไม่ค่อยจะพูดออกมา แต่ถ้าระเบิดออกมาทีก็ ธาตุอื่นก็ต้องระวังไว้ค่ะ ไฟเฟยกระจายหมด แล้วก็สาวๆธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนบอกเพื่อนก็ไม่ได้ เก็บไว้ของตัวเอง เป็นคนที่แบบ คิดอะไรเราไม่ค่อยบอกคนอื่นอ่ะ เพื่อนเขาไม่ค่อยรู้ว่าแบบเอ้ยเรานิสัยจริงๆเป็นยังไงวะ เป็นยังไงอะไรยังไง เพื่อนเขาก็จะงงๆกับตัวเรา ซึ่งตัวเราเองก็งงๆเหมือนกันว่าเราเป็นคนยังไง นอกจากจะลึกลับซับซ้อนไปแล้วนะคะ ก็ยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเรียบร้อย จริงหรือเปล่าวะเรียบร้อย อาจจะเป็นเรียบร้อยแบบบางช่วงต่อหน้าผู้ใหญ่ อยู่กับเพื่อนละลิกละลีนะคะ ตัวต่อไปปัดแก้ม เอ็ม ที ไอ วันนี้จะใช้สีชมพูกับสีส้มผสมกันนะคะ เพราะว่าจะได้เสริมธาตุตัวเองค่ะ มันก็จิ้มสีชมพูแบลแบลบาร์บี้ไปก่อน ผสมกับส้ม จากนั้นก็ปัดแก้มไปเลยค่ะ เข้าใจไหมคะ จะแอบเสียงทำไมอ่ะ ต่อไปใช้ shimmer ของ The Balm นะคะ เป็นสีทองทองแบบนี้ มาเสริมรัศมีเสริมบารมีให้กับสาวธาตุดิน เพราะว่าเราเป็นธาตุดินเป็นดินที่ใส่ปุ๋ยพรวนดินอย่างเรียบร้อย พร้อมที่จะให้พืชกำเนิดค่ะ ลงแก้มลงสองข้างเสร็จปุ๊บ คางจมูกนิดนึง โอเค เรียบร้อย ต่อไป bronzer ของนา สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สีลากูน่าสุดฮิต พูดที่ไหนเขาก็รู้จัก bronzer นาลากูน่าชื่อติดหู ปัดไปนิดนึง วันนี้วันนี้ลง bronzer น้อยๆพอนะคะ จะเน้นความใสยะ นิดนึง ใสยะศาสตร์ แล้วก็มาสร้างสันจมูกนิดนึง ต่อไปปากใช้ลิปสติกของ West เอ็น วาย ลิปสติกสุดฮิต สี เก้าศูนย์สาม สี่ ค่ะ เขาบอกว่าสาวๆธาตุดินเนี่ยมีความเจ็บลึกลืมยากแบบโดนอะไรมันก็ต้องฝังจิตฝังใจแบบแค้นฝังหุ่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบความลับเยอะค่ะ มีอะไรก็ไม่ค่อยบอกเพื่อนจะเก็บไว้คนเดียว เหมือนเก็บกดเล็กๆ แต่ว่าไม่ใช่ถึงกับคลั่งกับบ้านะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับหน้าลุคสาวธาตุดินค่ะ เราก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าการแต่งหน้าสาวธาตุดินเนี่ยต้องใช้โทนอะไร อย่างเช่นที่ตัดบอกไปว่าโทน earth tone เป็นโทนสีน้ำตาล shimmer นิดๆทองทองปัดแก้มด้วยชมพูอมส้ม แล้วก็ทาปากแบบให้ดูแบบสดใสดูแบบน่ารักอะค่ะ ต่อไปจะเป็นการแต่งหน้าของสาวธาตุอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามชมใน Makeup Style Lotus กับ Lotus ค่ะ วันนี้ตัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย